เล่นแบบนี้แป๊บเดียวแล้วเวล50เลยนะ
<laughs>
พวกมึงเวลช้ากันจังวะ
บ้าหรือไงวะ
จะบ้าหรือไงเอาผมอยู่ตรงนี้นะ
ถึงเวลาของมึงแล้วเลียวเนี่ย
ทำได้
อันนี้
อ๋อกูตายเลย
ผจญภัยในโลกกว้าง
กูเกิดใหม่เลย
เรียบร้อยนี่ไงกูเห็นในแบงค์ละ
ฆ่าห้าหมาป่มีดโกน
เดี๋ยวช่วยกูตบบอสหน่อยได้ไหม
เชี่ยหมูป่าโคตร
สบาย
มึงตีทีเดียวตายเลยปะ
พังอ่ะเหมือนหมูป่าใน Clash of Clans เลย
ไม่ตายหรอกมั้ง
ไม่ตายหรอมั้ง
อืม
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนอะ
ขนาดนั้นเลย
มึงอยู่ไหน
เดี๋ยวว้าไปหาหนึ่ง รอสักครู่
เฮ้ยมึงเป็นแอดมินเหรอวะเพื่อน
นะกูเป็น GM ไอ้สัส
เฮ้ย GM แปลว่าอะไรอ่ะ
นะ game mode
เจมส์แปลว่าเลียวติ่มไม่เฮีย
กู GM อาโตะน้อง
อันนี้มันอะไรเนี่ย
GM อาโตะพอดี
มันมีตัวใหญ่ด้วยเหรอ มีหมูป่าที่ตัวใหญ่
นะ
เนี่ยกู
กว่าเดิม
ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้วะ
รอ อยู่ตรงบอสอะเลียว
<laughs> มันเป็นใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย
มันกว้างขนาดนี้ใช่เหรอวะ
เออนกตัวมันใหญ่อะ
เอาไปได้ยังไงวะไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
สีตัวมันใหญ่ไหม
หยาอยู่นะเลียวมันหยาอยู่นะ
เด็กๆอย่าเข้าไปไกลนะมันอันตรายนะ
มาแล้วนกพอ
เดี๋ยวมายังอะ
มันใหญ่อะไรขนาดนี้
เฮ้ยข้างหลังกูอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
อ้าวทุกคนคืออันนี้งงนะมันจะโอมยังไง
<laughs>
อันตรายนะเด็กๆอย่าเข้าไกลนะ เฮ้ยหมูบิน หมูบินได้
ความกว้างขนาดนี้เลยวะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
เลี้ยวเป็นเทศยังไม่เห็นได้เลยเพื่อน
นกก็เทก็เทไอ้นกกูแขนตื้น แล้วเข้าไปไหนเนี่ย
เอาทุกคนมันลาดผมเนี่ยมันจะมาลาดผมเนี่ย
มึงเข้ามาในนี้
ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันจะโอมได้ไงวะ
ตีไก่หัวเขียวเนี่ยไอ้หัวกัญชาเนี่ย
แล้วก็ทำเอ้าต้อง
โอ้มึงบอกกูต้องเลือก12อ่ะ
แล้วก็กลับไปฟาร์มในหินกันแหละ
โอ้ปากมันกว้างขนาดนั้น
เฮ้ยทำไม
แล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยว
เชียวเหรอวะ
แบงค์ถือดาบสองมือ
สอง
อ๋อกูเก่ง
เฮ้ย
ลิโตเปล่าแบบเกิดมาเท่เลย
ไม่รู้เมื่อกี้มันมีโปรโมชั่นมากูก็กดเลย
เฮ้ย โอ้เฮียอะไร
<laughs> มึงเอาโปอะ
โปรโมชั่นอ่ะ
โปรโมชั่นอะไร
มึงเติม Robux แล้ว แล้วมึงอยู่ไหนนี่
ผมก็อยู่ที่เดิมนะ ดูงูอมไข่อยู่
หมูแม่งตูดโคตรใหญ่อ่ะ
เอาทุกคน <laughs> ชอบนี้กัน อันนี้งงว่ามันจะอมไข่ได้ยังไง
เฮ้ยอย่า
ตัวมันเล็กนิดเดียวเอง
แบงค์ยาขอร้องเลิกเพี้ยนเพื่อน
มีอยู่5อันเองอะ
เออกดตรงเมนูแล้วกด player แล้วกดมาที่ trade ที่กูอ่ะ
เมนูผู้เล่น
ใช่
การค้า
เดี๋ยวกู ไปทำหมูให้
แล้วกูทำไง
ใส่มาใส่มา
กดยังไงอะ
แล้วกูว่ามหาลัยกูจะเปลี่ยนโลจิสติกการค้าระหว่างชายแดนอ่ะ
กด กดคลิกมาเลย
กดแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย
เฮ้ย
ส่งปืนข้ามประเทศอ่ะเพื่อน
กดแล้วเรียว
ส่งปืนส่งยา
อ๋อนี่ไง
ค้าของเถื่อน
เพื่อน
ขายงาช้าง
มัน
เร็วหน่อยนะเพื่อนนะหมูมันกำลังจะโอมกูแล้วตอนนี้นะ
เนี่ย
เออ
หมูจะโอมแล้วนะ หมูมันจะโอมกูอยู่
ก็คืออันนี้งงนะมันเอาโอมไปได้ไง เดี๋ยวกูไปปั้นหมูก่อนไว้แดงแบงค์เราก่อน
มาเพื่อนเฮ้ยมึง
มันจะไปเต่าได้ไงหมีก็หมีดินกโอ้
หมีตูดใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย
ไปทำอะไรหมูมาเพื่อน
มีนบนี่หว่า
มา
เหี้ยแม่งบูลลี่กูทางอ้อมไอ้สัตว์แม่งให้หมีกูหมีตูด
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
คือหมูไง
ใหญ่ด้วย
ไม่มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวไอ้นี่งงนะมันเอาไปทำอะไรนะหมู
แดกมั้งไอ้เหี้ย
งงนะมันเอาไปทำอะไรเอาไปกินหรือเปล่า
นะ คืออันนี้งงนะหมูเอาไปทำอะไร เอาขี่ดิแบงค์กดเมนูอ่ะ
กดมง มันไม่ได้กูกดมงอ่ะ
ชั่วโมงเหี้ยอะไร
เมา <laughs> หมูป่านั่นคือม้า
กองยาวไอ้เหี้ยแม่งตีกองยาว
หมูป่านั่นคือม้ามันเขียนอะเมาไม่ธรรมดา
มึงอย่าทำตัวมึนนะแค่หน้าตาตัวละครมึงกูก็มึนพอแรงแล้ว
อุปกรณ์แล้วกดอะไรใช้อะ
มันก็กดเมนูอ่ะแล้วกดที่แบบว่าใส่เข้ามา
ใส่แล้ว
อืม
เฮ้ยใส่เข้ามาเร็ว
แล้วกดเลขสามไหมกดเลขสาม
ไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
สอดใส่เข้ามาแล้ว
ใส่เข้ามา
เฮ้ยเอาทุกค น กูมี
มุ้ยแม่ง
<laughs> เอาทุกคน เยี่ยแม่งเยี่ยแม่งโคตรซิ่งอ่ะ ทุกคน
อยู่ไว้ครับไปไหนไอ้เหี้ย
อันนี้งงนะว่าจะเลวอะไรได้ขนาดนี้นะ ปึ๊บนี่ไง ปั๊บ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 
หมูดิอ่ะ
ทุกคน
แล้วมึงจะขี่ผึ้งอ่ะแบงค์เหมือนกูอ่ะ
ปึ๊บ หมูกูดีสุดแล้ว แต่หมูมันเห็นว่าหมูมันดีสุดในเกมมันเลย
เห็นมาจากไหนกันเนี่ยเหี้ย
ไอ้นี่มันเลิกตามได้ไหมเนี่ยเอาทุกคน
มันต้อง
มันดูได้ไงเดี๋ยวว่าไอ้นี่เป็นเพื่อนเราด้วย
มันจะช่วยตีไงแบงค์อ้าว
มันจะตามอะไรขนาดนั้น
เอ๊ะ เอ๊ะไอ้นี่นี่
มันจะโอมคายได้ยังไง
โอ้อ๋อไอ้ เพื่อนนี่งงนะ
เฮ้ยได้แล้วเอออุ้ย
เปิดประตูให้เปิดประตูมึงยังไงไม่รีบมาหามันไปคุยกับ
โคตรเฟี้ยวเลยไอ้เหี้ย
มีอูดอยู่ เออขี่อูด
พี่อูดเอ้ยอะไรอะ ร้านค้า
เออแบงค์เวลเท่าไหร่นะ
ดาบ ใหญ่บอนส์ กูเวล5แล้ว
มาเดี๋ยวกูซื้อดาบแล้วก็ไปตีให้ มันจะได้แบบเก๋ๆไง
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ใบมีดรอยัล
ใบมีดโกน
ดาบที่ไม่ธรรมดา
มาแบงค์ดาบแบงค์อะ
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
แบงค์มึงเทรดมาดิแบงค์
ค้างคาวซิล
อันนี้เป็นที่ไว้เศษสัตว์ไง
เรสเซต เนี่ย
โอ้ยทำไม
ช่วยไปหน่อยบอก
กูมีดาบสกาย
หืม
ปินส์เนี่ยดาบสีฟ้าเนี่ยสกายปินส์ดาบเวล5เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเทรดไม่ได้วะหมายวะแบงค์ แบงค์เอาหมายเทรดหมาย
เนี่ย กูได้ดาบเนี้ยมา ได้มาไง
ได้มาได้ไง เอาใหม่เทรดไหมแบงค์เทรดไหม
ไม่รู้อะ นั่นแหละกูก็มีอันนี้แหละแต่มันเป็นไม่บวก
บวกเก้าเลยของกูอะเพื่อนมามา
มันจะแรงขนาดไหนวะเนี่ย
ไปหนึ่งแค่
อุปกรณ์ เฮ้ยถ้ากูเก็บฟันหมาป่าได้นี่กูไปทำหมาป่าขี่แล้วนะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เกาะสีส้ม ได้เกาะสีส้มมา เชี่ย โคตรแบบคุมโทน เอาดี ไอ้นี่มันจะลาดอย่างเดียวเลยนะ
หึ
มีน้ำตาล น่าจะหวานน่าดู ไอ้นั่นมันตีคนเดียวเลยนะ
ไม่แบ่งเลยอ่ะ
เออไม่แบ่งเลย
นี่ไงแบงค์มึงก็ฟาร์มกับมันอ่ะซื้อซะว่าเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมทาง อืม
รวมทางเฉยๆ
<laughs>
ได้ดาบอีกแล้วไปป่วนมันนิดเดียว อย่าให้มันเวลนำกูนะโอ้ มันเวล10ไวจังเลย อันนี้บ้านะติดเกมอะไรพวกนี้
พวก
เพื่อนกูแม่ง
พวกไหนพวกกูเหรอ
ไม่ติดขนาดนี้เลยอะ เพื่อนกูแบบ
อุ้ยไอ้เหี้ยชน
เล่นเป็นเวลาวะ
เดี๋ยวมาไอ้เหี้ยชนนี่เขาไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย
52 52 52
มึงไม่เท่าไหร่อ่ะ
47
47
กูแดกข้าวอยู่
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ตายกัน อืม
ทำคลิปเล่นวันเดียวเวลเล่นอะไรกี่ชั่วโมงแล้วเวล50
เจ็ด
เล่น7ชั่วโมงเวล50เปิดคลิปมา ขี่หมู
เปิดมาพูดอยู่คำเดียวเอ้าอันนี้งงนะ
<laughs> นี่งงนะเดี๋ยวกูไปเอาคลิปจานแมนขึ้นเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
ปาร์คมันกว้างแล้วนะเนี่ยเฮียกูอยากชอบอืม
ไม่น่าจะเป็นเด็กในเครือกูนะดูจากทรงแล้ว
โอ้ย
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะมันพิมพ์ภาษาอังกฤษเด็กในเครือกูไม่ค่อยพิมพ์ภาษาอังกฤษเลย ไอ้นี่ก็ตีตัวเดียวกับฉันตลอดเลยนะเนี่ย
เอามึงชวนแม่งเข้าตี
อุ้ยได้ดาบเวล12มา
มึงชวนมันเข้าตีเลยแบงค์
กูชวนแล้วเนี่ยดาบม่วงเวล12อ่ะ ดาบยาวอเมทิสอ่ะ
มีอยู่นะใช้ไปเถอะกูว่า
อุ้ย ลาดเลยนะอย่างงี้ วีรบุรุษน้ำสุดท้าย
เลขไหนเยอะๆก็ใช้ไปเถอะอันนั้นอ่ะดีหมดละ เลขไหนเยอะๆอะ
อืม แต่กูตีบวกให้เลยนะเว้ย
ก็กูใช้อันเวล12ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูต้องใช้ของมึงสิ
แบงค์งงทำไมฟ้ากว้างขนาดนี้ไอ้ชนน่ะ
เขาบอกว่าเจอหมีให้แกล้งตายในเรื่องจริง
มีอยู่ หึ
จริง
จริง ไม่เชื่อมึงก็ลองไปดู
แถวนี้มันจะมีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย จะอยู่ได้ไหมเนี่ย
มึงลองกับงูก็ได้งูที่บ้านมึงอะ
โอ้โห
จุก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 
เก่งตายจบ
ไม่รอเลยด้วยไอ้เนี่ย
เอาวันนี้งงนะ
ตุ๊ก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 
รัดคอเลยไอ้เหี้ย
เอานี่งงทำไมมันทำอย่างนี้วะ
รัดคอ
บ้านกูไม่ค่อยมีพวกงูเหลือมงูเลยแต่แม่งจะมีพวกงูเห่างูตะปะงูสิงไงเหี้ยงูมีพิษทั้งนั้นเลย
นอนไอ้เหี้ยนอนอยู่โดนฉกโจ๊กโจ๊กเจอ โอ้นี่งงไง
และไอ้งูที่เป็นสามเหลี่ยมนี่คือมันร้ายแรงไหมเพื่อน
ก็งูสามเหลี่ยมอ่ะก็ เป็นไงวะตัวเหลี่ยมๆนะ
ตัวมันจะเป็นสามเหลี่ยมเลยไหม
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่สามเหลี่ยมแบบเป็นสามเหลี่ยมก็ ไม่ใช่เป็นก้อนสามเหลี่ยมนะเว้ย
ภาพที่กูนึกเหี้ยมากอะเออก็สามเหลี่ยมอะไรที่กูนึกอ่ะ
แบบปกติมันจะเป็นกลมๆยาวๆใช่ไหมอันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมยาวๆ
อ้าวอันนี้งงมันก็สามเหลี่ยมเหมือนกันน่ะ
<laughs> นี่งงนะสามเหลี่ยม
กูงงไง
สามเหลี่ยมโมวิดานะ วันนาโกดีเปอร์นะมาถามเนี่ย มันถามว่าวันนาโกบีเปอร์ไอ้ดีเปอร์อะ
โอดีเปอร์ไปให้ลึกกว่านี้มันบอก
เอ้ยเหี้ย